มันบ่เฮ็ดให้มันเป็น
เสียงบ่มีเสียงบ่ได้ออก
โทรศัพท์
ตัดต่อแล้วเสียงบ่ได้มันอยู่เป็น
เปิดลำโพงบ่ล่ะเฒ่า
แล้วบัดนี้
แต่ว่าก็บ่นี่ติ
นั่นนะ เวลาเฮา
โทรศัพท์มันใช้งานมาโดนแล้ว
แม่นๆ มันเฮ็ดอันนี้มันต้องอัน
มันร่วน
เวลาเฮาโหลดอะนะ
แม่นมเป็นไดแซ่บบ่มื้อนี้
โอ้ แซ่บกินข้าวมากินข้าวโดนๆ มากินข้าวกับ
เบิ่งว่าแปนถ้วยเลยลาบเฮามื้อนี้แซ่บ สิถืกเลขหลายล่ะมื้อนี้เนาะเฒ่าเนาะ โชคใหญ่คักล่ะพวกเฮา
แบบในโดนๆ มาหากัน
โดนๆ มาหากัน
แซ่บนี่ว่า
ประวัติมีอยู่เด้อเนาะ เฮามากินข้าวกับลาบนำกันนี่ เฮาเคยถืกเลขจักแสนตอนนั้น
หอยวันพันปี
รอบนั้นวิดทุกข์วิดยากเลยเนาะ
วิดทุกข์วิดยากได้เกิดเด้อ
งวดนั้นพ่อโต้งอันจกเงินซื้อแม่นบ่ เฮาจกบ่ทัน
เอา
เลขออกเข่งๆ
ไปขายของมามื้อวันจันทร์นั่น งูเขียวแล่นตัดหน้าเนาะ โอ้ย โศกๆ เด้อเนาะ
โอ้ ก็แม่นพ่อโดมพ่อโต้งเพิ่นใส่ตัวนี้ล่ะแม่เนาะ
เออ
แต่ว่าเราฝันเกี่ยวกับรถเราอยู่แล้ว
ยอมๆ ไว้ซื่อๆ ดอกนั่น
ยองๆ เอายอมๆ ติ ว่ามันบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ
650 น่ะเพิ่นยอมๆ ไว้คือเก่า
เอาฟันธงตัวใดถ้าเว้าสู่ฟังแหน่ 650 บ่
ห่วย ตัวฟันธงเฮาก็เก้าพู้นแหล้วเนาะ
บ่
เฮามักเลขน้องที่เขาซื้อแหล้ว แต่ว่าเฮาก็กลับหัวไว้ซื่อๆ เด้
65 95 กลับหัวไปเบิดแม่นบ่
เขาว่าบ่ให้กินกาแฟกินหยัง
เฮามัก 09 059 นำเขาแหล้ว แต่เฮาก็ซื้อเลขกัน 056 ไว้อยู่ กลับหัวไว้ กันไว้
ว่าบ่ให้กินกาแฟ
650 056 นั่นล่ะ
ตัวเข่งเฮานี่ล่ะเนาะ
หมอบอกว่า
มัก
จัดหนักแล้วล่ะ
กินไปแล้วกินได้
โชคหมานำกันเด้อแม่นมเฮามื้อนี้
แถมน้องมาย้ำอีก เฮาก็แฮงมั่นใจแล้ว
มื้อละเที่ยก็พอ
อันมีการมาฝันต่ออีกติเสี่ยวก็ได้ ได้งู เอ้ย ได้ควายแฝด งัวแฝดพุ้นลาวก็ได้ แต่สิโชคหมานแท้เนาะ
แฝด 95 นี่ล่ะเนาะ
แฝดก็สิอัน 95 เฮานี่ล่ะ คันถืกก็ได้ <laughs> โชคหมานร่ำรวยนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
ตีเลขเป็นบ่ อันงัวแฝดน่ะ โอ้ย คันซื้อเลขก็บ่ตีหัวมันแล้วซั่นดอก
แปลว่าได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
081
ก็สิได้ทั้งคู่ตัว เพิ่นซื้อเลขตัวเดียวกันในผัวกับเมียเนาะ
แม่น 059 เนาะ แล้วซื้ออย่างบักคักแล้ว สามตัวเข่งๆ โชคหมานเท่านั้นตัวเฒ่า ปลายมันนี่เต้นโลดพวกเฮา
ให้มาเด้อปู่เอ้ย เหยียบไปให้เด้อ
ขอซอยกัน <laughs> ค่ะ มื้อนี้แม่นมก็มากินลาบงัวเนาะ พากันซื้อลาบงัวมาเฮ็ดสู่กันกินจ้า เอาโชคเอาชัยเฮา เอาหมานเฮามื้อนี้ กินลาบอิ่มแล้วก็เตรียมลุ้นเลขโลด จนว่าแปนถ้วยแซ่บหลายมื้อนี้ งวดว่างหั้นก็กินลาบจั่งซี้ล่ะ ถืกเลข เพิ่นมัก เฮือนเฮาเพิ่นมักลาบ
ตลาดเขาซื้อกล่องน้อยๆ มาใส่ มันมากล่องแบบนี้นะ
มื้อนี้ก็สรุปว่ากินลาบเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อค่ะ เอฟซี
อันแต่ว่าซื้อได้ นี่เด้ครับ
เสี่ยวกับหมอมาหากัน อิ่มหนำสำราญแล้ว มีแต่สิโชคสิลาภละบาดนี้ ขอให้โชคหมานำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ งวด 1 ตุลา 64
แล้วว่าซื้อเลข 07
แล้วค่ะ
7007
ค่ะ ก็จะสรุปให้เอฟซีฟังเด้อค่ะ อันแม่หนุ่มเพิ่นมาเล่าว่าเพิ่นซื้อเลขแล้ว 059 แล้วเพิ่นก็ไปฝันว่าอันได้งัวคู่บ่แม่หนุ่ม
ฝันว่างัวออกลูก ได้งัวแฝด
ฝันว่างัวออกลูก ได้งัวแฝดว่าซั่น ก็พากันตีเลขออกมาจั่งซี้เด้อ เอฟซีเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ 402 ว่าซั่น 402 204 นี่ล่ะ แต่ว่าก็มัก 02 กับ 44 เนาะ สองตัวแม่นบ่แม่หนุ่ม สองตัวมันก็จะเป็นสอง นี่แหละจังหวะเนี่ย 02 44 24 นำบ่ นี่เด้ เฮาตีออกมา 402 4402 แต่ก็เอฟซีก็จับเอาก็แล้วกัน ถ้ามันเป็น 24 นำก็ได้ก็บ่รู้เนาะ แล้วแม่พิมพ์ก็มักซ้ำนี่ล่ะจ้า
เฮ็ดฮอดนั่นนะ ฮอดที่เฮาไป
นี่ล่ะค่ะ แม่หนุ่มเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังก็เลยลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมัก เพิ่นซื้อเลขแล้วเพิ่นฝันดีก็เลยลงไปจังซี่เนาะแม่หนุ่มเนาะ
10 ตัว 20 ตัวนี่บ่เคยซื้อเลขไปในแก่ซื้อ 20 ตัว
เอา 24 นำอยู่บ่ แต่ว่า 24 เฮาก็ไปขออยู่ปู่หั่นได้แล้วล่ะ บ่เป็นหยังดอก เอาจังซี่แล้วเนาะแม่หนุ่มเนาะ ให้เอฟซีเบิ่ง
เอฟซีให้เพิ่นเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง มื้อนี้โค้งสุดท้าย
ย้ำ 95
ย้ำ 95 แม่หนุ่มว่า ด่วนๆ เนาะ <laughs> แต่ว่าเต็มแล้ว เอฟซีซื้อบ่ได้ดอก <laughs> ได้ซ้ำนี่ล่ะ ค่ะ แม่หนุ่มมาให้โชคให้ลาภฮอดเฮือนฮอดซานเนาะ แต่ว่านี่ล่ะครับ ก็เลยเพิ่มไปอีกนี่เด้อจ้ะ เอฟซีเด้อ 02 กับ 44 นี่ล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ